และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน3โลก3แซ่บตึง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 สวัสดีค่ะสามแซ่บของเรานะคะในยุคนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นสามแซ่บ special นะคะก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ social distancing กันนิดนึงค่ะวันนี้นะคะก็มาที่บ้านของผู้จัดหน่อยบุษกรนะคะเพราะว่ามีละครเรื่องใหม่ค่ะเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันแบบดูวังเวงก็แปลกๆอะดูแบบฮือๆมากเลยน่ากลัวมากเลยอยู่คนเดียว
5 4 3ใหม่
รู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันวังเวงมากเลยแบบอยู่คนเดียวกลัว ยุแม่มาคนเดียว เข้าใจไหมแม่มาคนเดียว เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาช่วยแม่เรียกป้าหน่อยหน่อยสิป้าหน่อยอยู่ไหนป้าหน่อย ป้าหน่อยค่ะผู้จัดอยู่ไหนคะเนี่ย
ชม
อยู่นี่ครับ
ยุ ผู้จัด
ชม ยุ
ค่ะ
แม่ครับ
ชม
ยุ
เขาไม่เห็นเราใช่ไหมครับ
เห็นป้าหน่อยไหมป้าหน่อย
เธอเขาไม่เห็นเราอะ
แม่ชมครับ
ป้าหน่อย
ยุ
ฮัลโหล
เห็นป้าไหมยุ เห็นป้าไหม
ฮัลโหล
อ๋อยุ
ไม่เห็นอะ
แม่รู้แล้วงานนี้มันต้องมูนิดหนึ่งลูก โอมลึกกึ๋ยโอมจงปรากฏตัวจงเห็นดวงตาที่สามจงเปิดณบัดนี้ มาแล้วอ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้ยินเลย
มาแล้วครับ
ดูดิถ้าชมไม่เปิดดวงตาที่สามชมก็จะไม่เจอพวกเรา
ฮะ จริงเหรอเนี่ยโอ้โหนี่แบบมาตั้งนานแล้วไม่เห็นแล้วนี่ไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ยไม่เห็นจริง
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้เลยครับ
ๆอ๋อ
ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ยุเห็นป้าไหมลูก
เห็นไหมครับ
เห็นไหม
ยุก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
ลูกก็ไม่เห็นถ้าไม่เปิดดวงตาที่ 3นะไม่เห็นจริงๆนะ
โห
ยุ
เนี่ย
เปิดดวงตาที่สามยัง เปิดแล้วโอเค
เปิดแล้ว
เห็นแล้วนี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่แม่แอคได้นะ
เห็น
ยังได้เหรอ
ยังได้มากรับสักเรื่องไหมแม่
รักกันอย่าชวนเล่นละครรักกันอย่าชวนเล่นละครเลย นะ
เอาอย่างนั้นอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอาเป็นว่าเรามาสัมภาษณ์กันเลยดีไหม
โอเคค่ะได้ค่ะ
เรามาพูดเรื่องละครดีกว่านะตอนนี้ละครเรื่องดวงครับลูก มาช่วยแม่ทำงานก่อนละครเรื่องดวงตาที่3นี้คือกำลังสนุกเลยนะคะได้เจอกับน้องเจมส์แล้วก็ผู้จัดหน่อยเดี๋ยวเราเมาส์กันหน่อยดีกว่านั่งคุยไหมจะได้แบบยาวๆ
ใช่ นั่งคุยนั่งคุย
ได้ครับ
อ่ะ
ยูนั่งไหมลูก
ยุไปเล่นกับลุงในบ้านไป
ยุขอนิดนึงขอยุนิดนึงยุ
ยูไป
ยุทำหายตัวนะ
หายตัวแล้วกระโดดนะหายตัวแล้วกระโดดปิ้ง
โอเค โอเคมายืนตรงข้างหน้าแม่นี่มา
นี่ยืนตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม
แม่ส่งนิดนึงงั้นเราเป็นคนเดียวดีกว่าปิ้ง
โอเค
ยังไม่นับ
นับก่อนนะ
โอ้โห
รู้เรื่องมาก
ยุไปเล่นกับลุงเคนในบ้านไป
ใช่ครับ ผมเห็นผี
ดวงของยูคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยปกป้องให้ตรีรอดพ้นจากเคราะห์ใหญ่ได้
เบญจเพสแล้วไงต่อครับ
เบญจเพสแล้วก็
แล้วใครจับขากูวะ
หยุดนะ พูดถึงละครดวงตาที่3คืองงมากจริงๆเข้าใจว่าจะเป็นละครผีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไปไปมามามันดูเหมือนเป็นละครตลกอะ
มันก็มีทั้งผีทั้งตลกอะเนาะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันเป็น ละครของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อตีการที่มี เส้นทางชีวิตหลายๆอย่างที่พาให้แบบมันมีทั้งด้านที่มัน
เลยดีไหม
ได้
ดีกว่า
ได้
ตอนนี้ละครเรื่องดวงครับลูก มาช่วยแม่ทำงานก่อนละครเรื่องดวงตาที่3นี้คือกำลังสนุกเลยนะคะได้เจอกับน้องเจมส์แล้วก็ผู้จัดหน่อยเดี๋ยวเราเมาส์กันหน่อยดีกว่านั่งคุยไหมจะได้แบบยาวๆ
ได้ครับ
ยุนั่งไหมลูก
ยุไปเล่นกับลุงในบ้านไป
คนนี้ดูขอยุนิดนึงยุ
ยุทำหายตัวนะ
หายตัวแล้วกระโดดนะหายตัวแล้วกระโดดปิ้ง
โอเคมายืนตรงข้างหน้าแม่นี่มา
นี่ยืนตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม
ดีกว่าปิ้ง
โอเค
ยังไม่นับ
ก่อนนะ
โอ้โห
รู้เรื่องมาก
ยุไปเล่นกับลุงเคนในบ้านไป
ใช่ครับผมเห็นผี
ดวงของยูคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยปกป้องให้ตรีรอดพ้นจากเคราะห์ใหญ่ได้
เบญจเพสแล้วไงต่อครับ
เบญจเพสแล้วก็
แล้วใครจับขาปัว
พูดถึงละครดวงตาที่3คืองงมากจริงๆเข้าใจว่าจะเป็นละครผีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไปไปมามามันดูเหมือนเป็นละครตลกอะ
มันก็มีทั้งผีทั้งตลกอะเนาะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันเป็น ละครของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อตีการที่มี เส้นทางชีวิตหลายๆอย่างที่พาให้แบบมันมีทั้งด้านที่มันเป็นด้านของ ผีด้านของความสนุกสนานด้านของครอบครัวด้านของความรักมันก็เลยเป็นละครที่หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไหนบอกละครผีเฮ้ยทำไมมันตลกเฮ้ยทำไมมันมีนู่นมีนี่เข้ามามันมีหลายหลายหลายมิติของละครเรื่องนี้ครับผม
เจมส์ลองเล่าหน่อยสิมันคือยังไงไอ้ดวงตาที่สามเนี่ยมันหมายถึงไอ้ความมี sixth sense อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือตีการจะมองเห็นผีแล้วก็ตั้งแต่เด็กแล้วครับคือตั้งแต่เด็กเขาจะมองเห็นผีแล้ว
เหมือนมีผีเป็นเพื่อนเล่นอ่ะ เด็กคนนี้ก็คือเล่นกับผีโดยที่แบบตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นผี
ใช่ครับใช่
คือเล่นจนแบบพ่อแม่ก็แบบ
เอ๊ะทำไมลูกเราพูดคนเดียว
พูดคนเดียว
แบบพ่อซื้อแม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นพ่อซื้อแม่ซื้อแต่หลังๆเอ๊ะทำไมแบบพอไปวัดก็ไปคุยกับพระซึ่งทุกคนก็แบบ พระคนนี้ตายไปแล้ว
แต่ว่าเขาก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อปุ้ม ปุ้มเนี่ยก็คือในเรื่องก็คือมิวมิวก็จะเป็นคนที่คอย
ช่วย
ช่วยคอยไล่ผีแล้วก็เป็นเพื่อนพิเศษของเขา
กำลังจะถามเลยว่าแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปรักกันตอนไหน
รักชอบกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละแต่เป็นความรักที่มันไม่ค่อย
เป็นเพื่อนเป็นรักเป็นเพื่อน
เป็น ความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะแบบความไม่แน่นอน
แล้วผีก็มาช่วยหรือเปล่า
ผีไม่ได้ช่วย
เอาผีไม่ช่วยเหรอ
<laughs> ผีไม่ได้ช่วยผีช่วยให้เกิดปัญหาแต่ผีช่วยให้
อ๋อ
เขาเรียกว่าทำให้สองคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น
ถ่ายทำก็น่าจะยากนะมันน่าจะต้องมีเรื่องของ CG มาเยอะพอสมควรอุปสรรคก็เยอะเพราะว่าโควิดโอ้โหหลายรอบมากจนรอบสุดท้ายที่แบบโหดสุดๆแล้ว
โล่งใจมากเลยรอบสุดท้ายเนี่ยคือแบบมันเป็นความแบบ
<laughs>
มิวก็ท้องไงเหมือนนางเอกก็ท้องแล้วแบบถ้าเราแบบไม่พ้นในระลอกนี้เนี่ย
เออ แล้วถ้าเราเจอล็อกดาวน์ยาวๆนางเอก่ก็ท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน
เราต้องโดน ใช ถูกแล้วถึงได้แบบว่าวันนั้นนะชมคือวันที่แบบเป็นคิวสุดท้ายนะพี่บนเลยนะ แล้วมันมีฝนด้วยเจมจำได้ไหมวันนั้นอ่ะแล้วเป็นแบบวันที่แบบว่าเราย้ายกัน3
ใช่ครับจำได้ครับจำได้
location ถ่ายจบนะ
คือถ้าคิวเนี้ยไม่จบแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานกว่าจะได้วนกลับ
น่าจะอีกนานเลย ครับ
ถูกแล้วคิวนั้นก็เป็นคิวที่นักแสดงทุกคนแบบ
มานะ อ๋อ
รวมตัวกัน
เป็นซีนหมู่มวล
ทุกคนในเรื่องเลยแบบ
ก็ผ่านพ้นไปได้
ผ่านพ้นไปได้ครับแล้วก็
ผ่านพ้นไปได้สาธุขอบคุณนะ
จำได้ว่าพอปิดกล้องทุกคนแบบดีใจที่ ถ่ายเสร็จก่อนที่แบบเราจะถ่ายต่อไม่ได้ด้วยสถานการณ์ด้วยครับ
นอกจาก CG จะเยอะอีกอย่างที่เยอะก็คือทรงผมของเจมส์
ใช่ครับ ในเรื่องนี้ก็จะ showcase แบบ ชีวิตของตีการตั้งแต่เด็กครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทรงผมแต่ เป็นเด็กมัธยมไถแบบซึ่งผมก็ต้องไป ตัดมาตัดแบบสั้นมากๆครับ
จริงเหรอแล้ว
อันนั้น
จริง
ก็รอยาว
จริง จริงจริง
คือ เราถ่ายตอนผมยาวเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปตัดสั้นครับผม
อ๋อ
ใช่แล้วก็มี
เขาก็ยอมไปตัดให้เราพอไปตัดเราก็ถ่ายมัธยมกันไป
ตัดไม่ใช่แค่ตัดแบบนิดนึงนะครับคือตัดแบบ
ทรงกระปะทรงกระปะ
หายไปเลย ใช่ครับหายไปเลย
แล้วก็มีเป็นทหาร
เป็นทหารก็ต้องทำทรงทหารจริงๆทหารเกณฑ์ก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
คือต้องใส่ไอ้ที่ครอบหัวชมโบแคป
อ่าฮะ
ที่แบบว่าต้องทำแล้วก็มีผมเส้นผมแบบ
ใช่แล้วก็ติดทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น
อ๋
สั้นๆอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับ
อเพราะว่าตัวทรงนั้นตัดไม่ไหวจริงๆ
แต่ไม่ไหวจริงๆอนาคตเราจะไปไม่
ตัดไม่ได้ อันนั้นตัดไม่ได้
ไปต่อลำบากไง
ใช่ครับ
แล้วก็มีพระอีกเป็นพระ
มีพระ
อ๋อ
อีก
แล้วส่วนตัวชอบทรงไหนสุด
นางทำทุกอย่าง
ชอบทรงตอนจริงๆชอบทรง ฮัลโหล
<laughs> เราเห็นเขานะเราเห็นเขานะ ดูนะดวงตาที่สาม
จริงๆเราไม่ได้ตัดทรงนี้นะครับเราน่าจะตัดทรงนี้นะ
เราไม่มีตรงนี้ แล้วดูดิรู้เลยว่าใหญ่ครับบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้มาเฟียประจำบ้าน
ชอบครับ จริงๆชอบทรงเด็กมัธยมครับเพราะว่าเป็นทรงที่เราไม่เคยตัดมาก่อนแล้วก็เป็นอีก feel ที่ไม่เคยตัดมาก่อน
ทำอะไรเขาทำการแสดงกันอยู่
จ้า
ทำการแสดงกันอยู่ครับยูไปเล่นข้างในก่อนลูกไป
เดี๋ยวเราพบกัน
ใช่ไปเล่นกับลุงเคนก่อนไป
ยูควรจะเปลี่ยนเสื้อด้วยนะเมื่อกี้ยูก็ชุดแดง
นั่นแหละ
ทำยากไหมคะเป็นพระ
ก็คล้ายๆกับทรงทหารครับคือ basic คือต้องเป็น ball cap ก่อนแล้วก็
อ่าฮะ
ทรงพระจะทำง่ายกว่าทรงทหารนิดนึง
เพราะว่าก็แค่เสร็จแล้วก็แต้ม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 สี
ใช่ครับแต่ก็ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงอยู่ดีครับก็จะต้อง plan ก่อน
แต่อันนี้ต้องยอมรับนะว่าเจมอดทนมากเพราะพี่เคยเห็นบางคนน่ะที่เขาใส่อ่ะนั่นจะอยู่ไม่นิ่งมันจะแบบพอนั่นปุ๊บก็ต้องแบบพอมันไม่นิ่งใช่ป่ะมันก็จะ
อืม จะเพเยอ
เพเยอแล้วก็เป็นแบบเป็นรอยๆคือเจมนี่คือแบบเนียนกริบ
อย่างเงี้ยเราต้องไปลบใน CG
ต้องมีลบเพิ่ม
ถ้าต้องมีใช่
เพิ่มครับ
นิดนึง
ไหมเก็บงานนิดนึง
คือตอนใส่ไม่เท่าไหร่ตอนถอดผมว่ายากครับเพราะว่าคือใส่ประมาณ2ชั่วโมงตอนถอดก็ต้องชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำไปเพราะว่า
มันไม่สามารถแควกทีเดียวได้เลย
ไม่ได้ครับคือถ้าแควกเนี่ย
พังอ่ะพังอ่ะ
ถ้าแควก พี่ที่ทำให้เขาบอกว่าคือหนังลอกออกมาเลยครับ คือจะเจ็บมากๆแล้วก็
มันต้องใช้น้ำยาเนอะ
ต้องใช้น้ำยาแ
อ๋อกาวมันแนบ
ใช
ล้วก็
มาก
่
ต้องแบบอยู่นิ่งๆแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราไปถ่ายก็จะแบบ
ร้อน
ร้อนยุงอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามอยู่นิ่งๆแล้วก็อาจจะต้องเล่นเกมหรืออะไรก็ได้
ยุง
อ่า
แต่ว่ามันเนียนมากนะพี่ชมถึงขั้น ฉากที่ทำทรงทหารนะครับผมลงน้ำไปครับขึ้นมายังอยู่เลยครับ
ยังอยู่
ใช่ครับอันนั้นลงน้ำจริงๆแล้วก็ลงไปทั้ง ball cap แล้วก็อยู่ ไม่พังด้วยครับต้องบอกว่าแบบสุดยอด
แล้วมีซีนอย่างนี้เยอะไหมคะ
มีครับมีแต่ว่า พี่หน่อยก็จะพยายามให้เราแบบมาวันหนึ่งทำปุ๊บเราก็ถ่ายให้หมดเลยพยายามถ่ายเก็บให้หมดภายในวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ เออ
แต่เจมเก่งเจมเก่งเจมอดทนเจมแบบทุกอย่างไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลยให้นางทำอะไรนางก็ทำ
อดทน อืม อื ม
มีทำทรงโบราณด้วยนะครับ
โอ้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดฮะ
จริงหลายทรงจริงๆ
คือ หลังจากนี้คือเป็นทรงโบราณด้วยแล้วก็เพราะมันมีเล่าถึงอดีตของตีการไงครับจะมีแบบเล่าย้อนกลับไปทำทรงแบบอย่างที่บอกครับทรงย้อนยุคแล้วก็
อ่า
ผ่านเวลานะ
มี กลับมาฟันดาบก็คือเขาบอกว่าเป็นทุกอย่างให้แล้วให้พี่หน่อยเป็นทุกอย่างให้เธอ
อืม
เป็นทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ
แล้วเลย ทั้งพี่เมียและพี่หน่อยก็คือได้หลายๆแบบมากจากตัวเรา
ใช
ในเรื่องนี้ครับ
่
เออ
ยอมรับมากเลย
ขอบคุณครับ
แล้วส่วนตัวเจมส์เนี่ยชอบ part ไหนที่สุดของเรื่องนี้
ผมชอบอยู่2 part ครับคือผมชอบตอนเด็กที่เล่นกับมิว คือมันเล่า
ที่เป็นนักเรียนมัธยม
เรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครนะคือปกติเวลาเราเล่นละครเราจะไม่ค่อยได้กลับไปเห็นหรือว่า มีฉากที่เล่าถึงอดีตแล้วก็ได้เล่นจริงๆปกติอาจจะแค่เล่าแต่ว่าอันนี้คือมี part หนึ่งที่เป็น flashback เยอะมากๆแล้วพอเราได้เล่น กลับไปเป็นเด็กครับบางที ความรู้สึกของตัวละครพอมาเป็นปัจจุบันมันชัดขึ้นนะครับหมายถึงเราเห็นเราได้เห็นเราได้เล่นเราได้ทำมาแล้วมันก็เลยส่งผลให้พอโตขึ้นมาเนี่ยพอเราเหมือนแบบมาตามหาเขาพอเรามาเจอนักแสดงท่านอื่นๆตัวละครมันชัดเจนมากขึ้นมันก็เลยทำให้บอกถึงผมถึงบอกว่าผมชอบสอง part คือชอบทั้งตอนเด็กและตอนโตเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบเราอินแล้วเราเชื่อแล้วเราได้เห็นอะไรเยอะกับตัวละครตัวนี้มากๆครับ
แต่ผู้จัดเขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยที่ได้น้องเจมมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าเต็มที่มากแล้วก็ไม่ห่วงหล่อเลย
จริง จริง จริง
ให้ทำอะไรก็ทำ
อย่างที่บอกว่าให้ทำอะไรก็ทำเจมเป็นทุกอย่างให้กับเรื่องนี้เลย
<laughs>
ทำได้หมดอ่ะนางแบบว่าไม่เคยเล่นตลกนางก็หลังๆนางก็จะมีแบบ
อืม
เล่นตลกจนพี่เหมียวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ยัง
เป็นพระเอกไม่ต้องตลกให้
คือ
อะไร
แบบ
ความท้าทาย
อยากตลกบ้าง
ของเรื่องนี้คือผมไม่เคยเล่นอะไรที่เป็น feel แบบนี้มาก่อนนะถ้าพูดถึง feeling ละครหรือว่ารูปแบบละครนะที่เป็นตลกที่เป็นทั้งผีทั้ง comedy ผมไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่วัยใกล้เคียงกับผมมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นความท้าทายของบทที่ เราได้ ลองเป็นตัวละครอีกแบบนึงตอนแรกๆเราก็จะไม่เข้าใจถึงจังหวะตลกที่พี่ๆเขาเล่นกัน
อืม อืมอืม
เวลาเขาเข้าฉากมาเนี่ยเราจะชินกับการสมมติถ่ายซีนหนึ่งต้องถ่าย2 take ต้องเล่นค่อนข้างเหมือนเดิมใช่ไหมครับปกติแต่อันเนี้ย 2-3 take ไม่เคยเหมือนกันสัก take เลยครับผมก็งง
ประมาณว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นน่ะ
ว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ก็ได้หรออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพออยู่กับมันไปสักพักอ๋อเข้าใจว่ามันคือ flow ของซีนก็เลยได้ค่อยๆเรียนรู้ไปกับเขาครับผม
อืมส่วนพี่หน่อยเขาก็เป็นทุกอย่างให้น้องเจมเหมือนกันเป็นหน่วย support พิเศษสุด
พี่หน่อยเป็นทุกอย่างให้ทุกคนในกองครับสังเกตคือเรื่อง
ๆอ๋อ
support เนี่ยอาหารแบบ
food support
Full support
เต็มที่มากๆครับคือใครชอบกินอะไรเมนูแบบไหนเนี่ยเขาจะจัดมาให้เลยอย่างเช่นยกตัวอย่างเวลาในกองเนี่ยผมกับมิวจะชอบกินอะไรที่คล้ายๆกันสมมติส้มตำเนี่ยครับก็ส้มตำปูปลาร้าก็จะตำคล้ายๆกันรสชาติคล้ายๆกัน
ใครจะคิดอ่ะดิเจมส์กินปูปลาร้าแบบเก่งมากอ่ะ คือพี่แบบเจมส์กินปูปลาร้าด้วยเหรอครับผมชอบมาก
ผมกินทุกอย่างครับ
ชอบแบบดำๆคักๆเลยใช่ไหม
ก็กลางๆอ่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ก็คืออยู่กับเขาได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคือที่บอก
เออ
support เนี่ยครับเขาไม่ได้ support แค่ในกองนะครับใน IG ครับทุกๆคนที่เป็นนักแสดงหรือว่าทุกคนที่ร่วมงานกับพี่หน่อยพี่หน่อยจะไปคอมเมนต์
อื
ให้กำลังใจให้หัวใจทุกคนเสมอแล้วก็เกือบทุกโพสต์พี่หน่อยจะแบบมาบอกแล้วมาบอกคิดถึงตลอดเวลาซึ่งทุกครั้งที่เราเห็นเนี่ยเรา
ม อืม
ทำให้เราแบบ
ว่างว่าง
รู้สึกดี ดีแล้วครับ รู้สึกดีเพราะว่าแบบที่เขาแบบให้กำลังใจในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องงานของเขานะครับคือแบบบางทีผมไปทำนู่นทำนี่ไปลงงานอะไรก็ไปทำงานที่ไหนก็ตามเขาก็จะตามให้กำลังใจแล้วเป็นอย่างนี้กับทุกคนก็เลยรู้สึกว่าพี่หน่อยน่ารักแล้วก็อยากมาทำงานให้
อืม อืม
โอ้ยเรื่องต่อไปมีอีกเนาะ
สาธุครับ ขอบคุณครับ
ส่วนนางเอกน้องมิวของเราคุณก็ชมเหมือนกันว่าเขาก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็หลับง่ายมาก
เขาหลับง่ายครับคือเป็นคนที่หลับง่ายมากๆ
มิวตื่นเต้นนะเพราะว่ามิวอ่ะจะคลอดเอง
อ๋อจะชอบเอง
เออเนี่ยฉันยอมใจเธอมากเธอจะคลอดธรรมชาติจริงเหรอ
เปิดเพลงแล้วก็เล่านิทานด้วยหมายพี่ชมตอนนั้นได้เปิดไหมคะ
เออ พ่อมันเปิดแต่พอมันออกมามันก็ฟังลูกทุ่งมันก็ฟังลูกทุ่ง แก๊ง TikTok นั่นเอง จนจะไม่ใช่พระเอกคนหนึ่งแล้ว
ด้วย
แทบจะเป็นตัวตลกแล้ว
TikTok ในตำนานที่คุณสามารถเอาหัวหน้า
ครับ
ตี ตี คือแบบว่าจังหวะจบมัน่ต้องแบบ
เออใช มันต้องเล่นใหญ่
ครับ
ผู้จัดเองก็เล่น
เล่น
เขาเห็นว่าตอนที่รำอยู่เนี่ยครับนอกจากมีแค่พวกเรามีพวกเราดูอยู่แล้วมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
มาดู
มาดูด้วยที่ไม่ได้เข้าฉาก
เฮ้ยมีคนเดินรอบเตียงสักพักก็คือแบบเหมือนยกไปเตียงมาเขย่าเขย่าเขย่า
หลวงปู่ทวดครับที่คุณพ่อให้ไว้ตั้งแต่เด็กๆครับก็จะใส่ องค์นี้ตลอดเวลา
สนับสนุนโดย น้ำหอมมาดามฟิน ดีน่านมถั่วเหลือง
ส่วนนางเอกน้องมิวของเราคุณก็ชมเหมือนกันว่าเขาก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็หลับง่ายมาก
ครับ เขาหลับง่ายครับคือเป็นคนที่หลับง่ายมากๆเขาแบบแป๊บเดียวเขาหลับได้ทันทีเลยครับ
อืม อืม
จริงอยู่บนเก้าอี้ตัวเดียวของนางอะเนาะแล้วนางก็
เราเป็นเก้าอี้เล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนอย่างเงี้ยนอนได้เลยแล้วก็ที่บอกทำงานเก่งคือผมเคยร่วมงานกับเขามาก่อนในคุณชายเรื่องแรกแล้วก็เห็นผลงานเขามาตลอดว่าแบบ เข้าใจแล้วไม่ตอนแรกยังไม่เก็ตว่าแบบ ทำไมคนถึงแบบชื่นชอบเขาพอมาร่วมงานด้วยเก็ตเลยว่าอ๋อคือเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วเป็นคนที่ทำอะไรก็น่ารักครับคือ
อืม
แค่นอนเนี่ยทุกคนก็แบบเอ็นดูก็รักบางทีเวลาในฉากเนี่ย
ใช่ แล้วจะโดนแกล้งบ่อยด้วยนะมิวอะ
เวลาเขามิวพูดเขาจะพูดแบบคุณเจม เขาจะเป็นพูดแบบ
ช้าๆของเขาอะช้า
วิญญาณเนี่ย ก็น่ารักอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่า
อืม
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขา
เมาส์ถึงนางนะก็อยากจะคุยกับนางเหมือนกันช่วงนี้นางก็ใกล้คลอดละ
ครับ
ๆใช
นะเดี๋ยวอัปเดตนางดีกว่าตอนนี้ว่านางเป็นยังไงเนาะ
่
ดีครับ
เมาส์กับนางนิดนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
กดไปด้วยเลยพี่ชมสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคุณแม่อึดอัดใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มแบบ
ไม่ใช่ถามว่าเธออึดอัดหรือยังเธอเริ่มอึดอัดหรือยัง
อ๋อ ก็มีนิดนึงตอนนอนนะพี่ชม
ใช
มันก็แบบมันต้องนอนเอียงๆอ่ะนอนหงายไม่ได้แล้ว
่
ง่วงบ่อยขึ้นไหมครับเพราะปกติในกองก็หลับตลอดเวลานี่คือหลับแบบทั้งวันเลยป่ะครับ
ไม่แล้วเจม มันเป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแค่3 เดือนแรก
อ๋อ
ที่มันจะง่วงตอนนี้มันไม่ค่อยแล้วตอนนี้ตอนบ่ายก็ไม่ง่วงแล้วเนี่ย
ใช
ตื่นเต้นไหม่มิวตอนนี้ตื่นเต้นไหม
มิวตื่นเต้นนะเพราะว่ามิวอ่ะจะคลอดเองแล้วก็เลยแบบ
อ๋อจะคลอดเอง
เออเนี่ยฉันยอมใจเธอมากเธอจะคลอดธรรมชาติจริงเหรอ
ใช่ อยากลองไงแบบอยากลองว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันถ้าจะลองมันต้องลองแต่คนแรกอะพี่ชมเบนมันก็แบบคนสองไม่ได้อะถ้าคนแรกผ่านใช่ปะล่ะ
เออถูกใช่ใช่
ธรรมชาตินี่คือยังไงครับคือ
ก็คือเบ่งอะเบ่งออกมาเลยอะ
ก็ คือเบ่งออกมา
ที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลฮะ
ลงบ้านดิไม่ต้องหมอตำแยแล้วนางนึกว่าจะมีขื่อว่ะ
ที่โรงพยาบาล
ลุ้นๆเอาอะต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลา
โอ้
ดีมากคุณแม่เพราะ
จัดกระเป๋าเลยจัดกระเป๋าเลย
ใช่ว่าเดี๋ยวจะจัดกระเป๋าแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็แบบเตรียมซื้อของไว้แล้วค่ะ
ต้องการอะไรอีกไหมคุณแม่อยากกินอะไรไหมยังมี
เออ
ไม่อยากไม่อยากอยากกินก็แต่หมูปิ้งเนี่ยพี่หน่อยไม่เคยบอกเลยว่าร้านไหนถูกไหม
ความอยากอะไรไหม
เรารู้แล้วว่าร้านไหน
เดี๋ยวส่งไปให้
จริงเหรอ
ไม่จริง
ก็เดี๋ยวส่งไปให้
<laughs> นี่เห็นบอกว่าละครเนี่ยก็คือจะ
จำนะ
on air ช่วงที่มิวคลอดพอดีเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
เห็นป่ะพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ก็พอดีเลยไปนั่งดู ตอนคลอด
อืม
ไปดูในห้อง
ใช่ค่ะไปดูในห้องตอนคลอดได้เลย
เออ ตอนคลอดใช่
เห็นบอกว่าเปิดเพลงให้ลูกฟังด้วย
เปิดเพลงแล้วก็เล่านิทานด้วยเปิดเพลง
อ๋อ
อะไรล่ะพวกแบบเพลงคลาสสิกอ่ะ
โมซาร์ท
โมซาร์ทโมซาร์ทโมซาร์ท
เป็นบรรเลง ดนตรีบรรเลงสมัยพี่ชมตอนนั้นได้เปิดไหมคะ
พ่อมันเปิดแต่พอมันออกมามันก็ฟังลูกทุ่งมันก็ฟังลูกทุ่ง
<laughs> เฮ้ยเหมือนพี่เลยอ่ะ พี่ก็เปิด
ตอนนี้อยากเปิดอะไรก็เปิดไปเถอะเดี๋ยวออกมามันเลือกเอง
อืม
เออ
เดี๋ยวให้เขาเลือกเอง
นี่จะบอกว่าขอย้อนไปถึงตอนที่มิวท้องแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้บอกใครอ่ะจำได้ไหมวันนั้นที่มาที่บ้านอ่ะ
วันนั้นก็มาบ้านนี้
จำได้
แล้วก็แบบนั่งคุยกันด้วยว่าแบบ ก็คุยกันเรื่องท้องเนี่ยแหละเนาะแล้วก็ยังแบบว่า
อืม
ใช่
เหมือนพูดกับมิวว่าแบบเออแต่อย่างมิวไม่น่าจะท้องยากนะเพราะว่าแบบมิวแบบว่าเป็นคนไม่เครียดมิวก็แบบอืมใช่ใช่ไม่เครียดไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
อ
นางดูพิรุธนะมีพิรุธ
เออ นางมีพิรุธนางมีพิรุธ
นางมีพิรุธนิดนึง
แต่ตอนนั้นก็อยากจะบอกแล้วนะ
แต่
เพราะว่าแบบ กลัวถ่ายละครไม่เสร็จแล้วแบบท้องจะบอกแล้วแล้วยังถ่ายละครไม่เสร็จก็เลยแบบก็อยากจะบอกพี่หน่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เออเออแต่มันก็รู้สึกได้
แล้ววันนั้นก็แบบโอ๊ยคนเยอะเราจะบอกดีไหมเนี่ย
ใช่แล้ววันนั้นอ่ะ
ยังไม่บอกดีเพราะมันก็ยังไม่ครบ3 เดือน
เออไม่แล้วพอวันนั้นพอมิวกลับไปอ่ะทุกคนกลับไปหมดแล้วนี่ยังอยู่ต่อพี่หน่อยก็พูดว่าพี่ว่าไอ้มิวมันท้อง
อ
เพราะว่า
เออ
ืม
มันนอนตลอดเวลา
ใช่แล้วก็การกินของมิวอ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมิวแบบกินมะม่วงเยอะเยอะกว่าเดิมเจม
เอ อ
ชอบ
ปกติเขาอะชอบกินมะม่วงอยู่แล
ใช่ครั้บ
ว แต่ว่า
ค่ะ
มันมีอะไรไม่รู้ว่าเซนส์ของพี่อ่ะพี่มีความรู้สึกว่าแบบ
ชอบกินกระท้อนยำกระท้อนชอบสั่งกระท้อนมากิน
เออพี่รู้สึกว่าแบบมิวเหมือนคนท้องอ่ะวันนั้น
อืม
อืม
อ่ะ
อืม
ครับ
เออเออ
เออแล้วเจมารู้ตอนไหน
ผมมารู้หลังนั้นอีกครับคือผมมารู้ช่วงน่าจะ3 เดือนไปแล้วมั้งครับ
วันที่มิวจะประกาศ
อืม
วันที่ก่อนที่จะประกาศเขาเหมือนโทรคุยกับเขาสักเรื่องหนึ่งแล้วเขาก็
แล้วอ่ะ
เออ
บอกผมบอกผู้จัดการบอกพี่อาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ
อ
เรา
ืม
ืม
ก็แบบเฮ้ย จริงเหรอคือเราดีใจแต่เราไม่รู้จะ บอกเขายังไงก็ได้แบบเฮ้ยดีใจด้วยนะแต่คือเราดีใจมากๆจริงๆอาจจะไม่ได้แบบตกใจเหมือนคุณแม่แต่แบบเรา
อืม
เออ
ดีใจกับเขาจริงๆเพราะเราก็ตั้งแต่เปิดกล้องมาเนี่ยเราก็
เห็นเขาแต่งงานไปฮันนีม
ใช่
อู
น
ใช่ครับเพราะ
ืม
เราก็คิดอยู่แล้วว่าต้องมีวันนั้น
ช่วงที่เขาแต่งงานฮันนีมูนเราถ่ายอยู่คนเดียวตลอด <chuckles> พอ่เขากลับมาเราก็แบบถ่ายเขาตลอดเวลาก็แบบพอเราได้เห็นเหมือน
ใช
เขาเรียกว่าการเดินทางของเขามาถึงจุดนี้เราก็ดีใจเราก็ยินดีกับเขาด้วยครับ
คุณทายเพศลูกเขาถูกด้วยนี่ใช่ปะ
ผมคิดวันนั้น ผมน่าจะทายว่าเป็นผู้หญิงถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าส่วนตัวอยากมีพี่สาว
ใช่
อื
ใช่คนแรกอยากให้เป็น
ม
มีเจมาทายถูก
อืม character ในละครอย่างเงี้ยต่างจากตัวจริงไหมของมิว
อืม
โอ้ยในละครมีแบบเหมือนเป็นแบบสอง character ก็คือมีปุ้มใช่ไหมตอนเด็กตอนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอันนั้นปุ้มเขาก็จะมี character แบบ เป็น เด็กเหมือนเด็กแบบเด็กลุยๆอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดอ่ะเล่นกันแบบสนุกสนานเล่น
แก่นเซียวแก่นเซียว
แก่นเซียว
แก่นเซียวใช่ซึ่งก็ชอบ character แบบนั้นรู้สึกแบบเล่นแล้วมันแบบ มันสบายสบายตัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันจะอยากจะเล่นอะไรก็ได้
มิวมีเป็นผีด้วย
แล้วก็มีน้ำหนึ่ง
เออน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งอีกที่แบบว่านี่เกือบลืมแล้วนะเนี่ยพี่หน่อย
<laughs> มันถ่ายไปนานแล้วใช่ไหมเกือบลืมไปแล้ว
หายไปนานแล้ว น้ำหนึ่งก็เป็นอีกตัวละครหนึ่ง ที่ มีการแบบ เสียชีวิตไปแล้วก็มาเป็นแบบเหมือนเป็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วมิวเห็นบอกว่าเจมส์จำบทเก่งมาก
โอ้ยเจมส์เขาจำบทเก่งมากไม่เคยพูดผิดเลยในเวลาแบบตอนถ่ายเนี่ยคุณจะแบบบทเป๊ะมากไม่เคยผิดไม่เคยดำน้ำอ่ะ
แล้วคุณมิวล่ะครับ
คุณมิวก็จะดำน้ำบ้าง แต่ไม่ได้จะดำน้ำบ้างแต่เจมส์เขาไม่เคยดำน้ำเลยค่ะเขาจำเป๊ะมาก
ตลอด คุณดำน้ำตลอด
คุณแม่ช่วงนี้ก็คือใกล้จะต้องไปคลอดแล้วเนาะแล้วก็สถานการณ์อีกอะไรอีกตอนนี้ก็แบบว่า น่าเป็นห่วงเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างแล้วก็ความระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบพิเศษขนาดไหน
ที่สุดเลยอะค่ะก็แบบ ระมัดระวังไม่ไปไหนแล้วก็ใส่มาสก์สองชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็เตรียมตัว ก็ซื้อของพวกซื้อของก็ต้องซื้อแบบออนไลน์เอาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวแบบจัดให้พร้อมเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เราจะคลอดธรรมชาติมันก็เหมือนกับไม่ค่อยไม่มันไม่สามารถ plan ได้ว่าจะแบบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยมาเตรียม
ก็ต้องพร้อมก่อน
อืม
ตัวเอาไว้ค่ะ
คุณมิวสวยขึ้นอ่ะเป็นคุณแม่ที่แบบสวยเปล่งปลั่งมากเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณน้องมิวมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าเผื่อว่าจะหาโอกาสไปเยี่ยมไว้สถานการณ์อะไรๆดีขึ้นเนาะเผื่อไปเจอกันที่สตูหรือว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมกันเนาะ
ได้เลย
มิว
ตอน
ได้
ดูแลตัวเอง take care นะขอให้แบบ
แค่เหมือนกัน
คลอดอย่างราบรื่นปลอดภัยทั้งคุณแม่ลูกแล้วก็ ออกมาเลี้ยงง่ายแข็งแรง
ขอให้เลี้ยงง่ายๆหลับเยอะๆเหมือนแม่
เช่นกันนะครับคุณมิวมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณมากมิ
ดูแลสุขภาพ
วดูแลตัวเอง
สวัสดีนะคะพี่หน่อยพี่ชมเจมส์บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบา ย
ให้คุณแม่ไปพัก
อ่ะส่งคุณแม่ไปนอนพักแล้วเมื่อกี้นางพูดถึงเดอะแก๊งว่าโอ้โหขำมากเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดถึงพวกนางกันดีกว่าค่ะ TikTok ในตำนานที่คุณสามารถเอาหัวหน้า
ครับ
ตี ตี คือแบบว่าจังหวะจบมันต้องแบบมันต้องเล่นใหญ่
เออใช่
เขาเห็นว่าตอนที่รำอยู่เนี่ยครับนอกจากมีแค่พวกเรามีพวกเราดูอยู่แล้วมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
มาดู
มาดูด้วยที่ไม่ได้เข้าฉาก
เรื่องอะไรนะเรื่องนั้นอะตอนนั้นอะ
เรื่องอะไรเสน่ห์ปลายจวักเหรออ๋ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
รักราคะ
มีไหมมีไหม
สนับสนุนโดย ดีน่านมถั่วเหลือง
ละครเรื่องนี้นะคะ ดวงตาที่ 3 บอกเลยนะคะ ว่าขาดพวกเขาไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือแก๊ง TikTok นั่นเอง
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
คุณเนี่ย
ครับ
อยู่กับเขาได้ยังไง คุณดูข้อใดไม่เข้าพวกมากเลยนะ
TikTok เป็นกิจกรรมที่พี่อ้น พี่แพท พี่ฟอยเขาทำกันอยู่แล้ว แล้วพอช่วงแรกๆที่แบบเราเปิด